3 เรื่องจริง ชวนขนหัวลุกจากมุกดาหาร มุกดาหาร เมืองสงบริมโขงที่ใครหลายคนมองข้าม แต่น้อยคนนักที่จะรู้ว่า ที่นี่มีเรื่องเล่าชวนหลอนที่ชาวบ้านเชื่อกันว่า เกิดขึ้นจริง และเกิดซ้ำมาแล้วหลายครั้ง คืนนี้ผมจะพาคุณไปรู้จักกับ3เรื่องจริง จากปากคนในพื้นที่ ที่ฟังแล้วอาจทำให้คุณไม่กล้ามองแม่น้ำโขงในเวลากลางคืนอีกเลย เรื่องที่1เสียงเดินในวัดร้าง บ้านชโนดอำเภอว่านใหญ่จังหวัดมุกดาหาร วัดชโนดเป็นวัดเก่าแก่ที่เคยมีพระจำพรรษาหลายรูปเมื่อ 50 ปีก่อน แต่หลังจากมีพระรูปหนึ่งผูกคอตายในกุฏิกลางคืน วัดก็ถูกปล่อยร้าง ชาวบ้านเล่าว่า ตอนกลางคืน มักมีคนได้ยินเสียงเดินลากเท้าบนระเบียงไม้ เหมือนพระเดินบิณฑบาต แต่ไม่มีใครเลย ผู้ใหญ่บ้านคนหนึ่งกล้าท้าลองเข้าไปนอนในกุฏิร้างกับลูกชายตอนกลางคืน กลางดึก เสียงเดินก็มาจริงๆ ไม่ใช่แค่เดิน แต่มีเสียงเคาะไม้3 ครั้ง ดังจากห้องถัดไป พอลุกไปดู ไม่มีใคร แต่ประตูห้องที่เคยปิดแน่น เปิดออกเองช้าๆ หลังคืนนั้น ลูกชายของผู้ใหญ่บ้านไข้ขึ้นสูง3 วัน หมอบอกปกติดี แต่ชาวบ้านเชื่อว่า โดนหลวงพี่ที่ยังไม่ไปไหนมาเตือน เรื่องที่2เสียงเป่าขลุ่ยกลางโขงก่อนเรือหาย เขตริมโขงในตัวเมืองมุกดาหาร เดือนพฤศจิกายน ปี 2561 ชาวบ้านคนหนึ่งชื่อนุงแหล่ หาปลาแถวท่าดอนมดแดงก่อนออกเรือในตอนหัวค่ำแกได้ยินเสียงเหมือนขลุ่ยโบราณเป่ามาจากกลางน้ำ เสียงแผ่วๆ แต่ชัดมาก เหมือนลอยเข้าหูโดยตรง แกมองไปรอบๆ ไม่มีใคร แต่ก็มุ่งหน้าไปวางตาข่ายตามปกติ จนเวลาประมาณ5 ทุ่มของลุงแหล่ หายไปจากจอเรดาร์ของหน่วยเรือตรวจการ เจออีกทีในตอนเช้า เรือจอดนิ่งอยู่ริมตลิ่งตรงวัดศรีมงคลใต้ โดยไม่มีใครอยู่บนเรือ เหมือนมีคนพายมันมาเทียบท่า ทั้งที่ลุงแหล่ยังหาไม่เจอ ผ่านไป3 วัน ร่างของลุงแหล่ลอยขึ้นห่างจากจุดวางตะข่ายแค่100 เมตร คนพื้นที่ต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า เสียงขลุ่ยนั่นมาเรียกตัวเขาไปอยู่ด้วย เรื่องที่3ศาลร้างบนเขาภูผาเทิบ ใครที่เคยไปเที่ยวอุทยานแห่งชาติภูผาเทิบ อาจเคยผ่านศาลเก่าๆหลังหนึ่ง ซึ่งตั้งอยู่ใกล้จุดชมวิว ศาลนั้นไม่มีชื่อ ไม่มีรูปปั้น ไม่มีของเซ่น แต่ใครที่เดินผ่านต่างพูดเหมือนกันว่า รู้สึกเหมือนมีคนจ้อง เจ้าหน้าที่อุทยานเล่าให้ฟังว่า เมื่อหลายปีก่อน มีคนมาถ่ายสารคดีธรรมชาติ แล้วเอาโดรนบินผ่านศาลนั้น กลับมาเปิด footage ดู เจอเงาดำๆเหมือนคนยืนมองกล้อง แต่ยืนในจุดที่ไม่มีใครอยู่เลย ต่อมาไม่นาน ทีมถ่ายทำต้องเลิกถ่ายกลางคัน เพราะคนในทีมเริ่มได้ยินเสียงผู้หญิงร้องไห้ทุกคืน และฝันเหมือนกันทั้งทีมว่า มีใครมาเคาะประตูเรียก แล้วหายวับไป ชาวบ้านเล่าว่าศาลนี้เคยมีหญิงสาวกระโดดผาจบชีวิตเมื่อ 20 ปีก่อน บางคนเชื่อว่า เธอไม่เคยไปไหน ยังรอใครบางคนอยู่ตรงนั้นสามเรื่องนี้อาจไม่มีคำอธิบายทางวิทยาศาสตร์ แต่สำหรับคนที่เจอมาเอง ทุกอย่างมันชัดเจนเกินจะบังเอิญ คืนนี้ลองฟังเสียงรอบตัวดูให้ดี คุณอาจไม่ได้อยู่คนเดียวก็ได้ ก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ